สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ก่อนที่ท่านไปดูที่จะไปดูสูตรหนึ่ง ก่อนที่ท่านจะไปดูสูตรหนึ่ง มาดูคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนสูตรทุกสูตรเน้น เป็นแค่แนวทาง ความที่น่าจะเป็นเท่านั้น สูตรที่เข้า สูตรมีเข้ามีหลุด ควรพิจารณาก่อนนำไปใช้ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด พิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับ สนใจติดต่อ ไอ ดี สำเร็จ สองห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ถ้าใครสนใจแนวทางนะครับ ถ้าใครสนใจแนวทางก็แอด ไอ ดี ไลน์มานะครับ ไอ ดี ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ เอาครับไปรับชมกันเลยครับ สูตรที่หนึ่ง สูตรเทียบชนก็ลงให้ไปแล้วนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งกัน สูตรที่หนึ่งรูดวิ่ง เน้นหก เน้นไปที่หกศูนย์นะครับ เก้าหกศูนย์ กัน เจ็ดศูนย์ หกห้าเจ็ดห้า บนอย่างเดียวนะครับ สูตรที่หนึ่ง ล่างอย่างเดียวนะครับ วิ่งลูดไปที่สี่นะครับ จับคู่ชุด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า กัน สามสอง สี่สอง ห้าสอง นะครับ เลขมีเข้ามีหลุดนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้ ท่านที่ชอบก็จัด ท่านที่ขัดก็ผ่านนะครับ เลขคำนวณเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ตามที่คำเตือนบอกไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้ครับ ท่านที่ชอบก็จัด ท่านที่ขัดก็ผ่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป ในงวดต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับร่ำรวยกันทุกคน